บทสรุปไข่มดแดงหวัดดีครับพี่เพื่อนเพื่อนนั่นเช้า เอฟ ซี ก็ได้ ช่องคนแปลงดิน ไข่มดแดงตามฤดูกาลพี่น้องนี่นะบทสรุปอะ
ได้หลายอยู่พอได้กิน
ได้ ได้พอได้กินแล้วพี่น้องเช้ากันไหมพี่น้องเขาเบิ่งดูครับให้ เอฟ ซี เขาเบิ่งดู ว่ามันได้ด้านนี่สิได้พี่น้อง
นี่เด้
นี่พี่น้องสวยงาม ได้มิมพร้อมพี่น้อง ได้มิมพร้อมอาหารป่าพี่น้องมื้อนี้ ได้ทั้งมิมได้ทั้ง เปีย น่ากินมากครับ นี่ สวยงามพี่น้องหากินตามฤดูกาล อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำเด้อครับเด้อพีพีเอฟซีก็ได้ช่องคนแปลงดิน
ไม่ได้อยากกับไม่แง
ครับเนี่ย อาหารป่าตามฤดูกาล
บ่ต้องซื้อเพิ่น
ไม่แงวบ่ได้ซื้อยากพี่น้องอยากกับไม่แงวครับ
หากิน
ของกินตามฤดูกาล
ซื้อเพิ่นกับแพง
นี่แหละครับ
ก็มาหาเอา
นี่แหละต้นไม้พี่น้องเบิ้ง ไม้ประดู่ต้นไม้ประดู่เป็นแถวเลยครับเนี่ย หัวไห้ไปนะ สวยแล้วล่ะพี่น้องสิกลับบ้านแล้วบัดนี้
มาแตะเช้า
มาแต่เช้าครับ เช้ากันอีกดู เช้ากันอีกพี่น้องเบิ่งบัดสุดท้าย เนี่ยพี่น้องโอ้ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่เบิ่งให้กันได้พี่น้อง คอมเมนต์มาอยู่จังหวัดใดครับไข่มดแดง แซ่บๆโอเคครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันน้ำนะครับเด้อ สวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ